สวัสดีนะฮะ สวัสดีเข้าสู่วันที่ 23 นะฮะ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์เด้อ <sighs> ตอนนี้ก็ มีเรื่องจะมาบอกนะฮะ อย่างที่ทราบว่าพี่มุนบินแอสโตรได้เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ ซึ่งสาเหตุไม่ใช่การฆ่าตัวตายเด้อ สาเหตุก็คือ หัวใจล้มเหลว ถามว่าดีใจไหมที่เป็นที่ผลไม้เนี้ยไม่ เพราะว่าไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตามพี่มุนบินเขาก็ได้จากเราไปเหมือนเดิม ฉะนั้นไม่มีอะไรน่ายินดีทั้งนั้น จะพูดถึงทำไมวะเนี่ย <laughs> โอเค ส่วนวันนี้จะทำอะไรนะฮะก็ จะอ่านหนังสืออยู่ห้องนะฮะตามสเต็ปของคนที่ปิดเทอมเนาะแล้วก็ไม่ได้ทำงานอะไรด้วยอ่านหนังสืออย่างเดียวนะฮะชีวิตเราต้องอ่านหนังสือเนาะ อันนี้ผมเปียกผมก็เลยเอามาบังหน้าเยอะนิดนึง งั้นขอตัวไป ก่อนแล้วกันเนาะ จะขอตัวไปอ่านหนังสือแป๊บนึงนะจ๊ะ อุ้ยน่าสูงมากเลยอะ สวัสดีนะฮะก็สู่ช่วงเที่ยงของวันที่ 23 นะฮะ
บอลอยากมีแฟนอ่ะ
วันนี้เราก็รู้สึกร้อนก็เลยไปหาซื้อน้ำปั่นมากินนะฮะ เมื่อกี้ออกไปแค่ไปซื้อน้ำปั่นนะแค่แก้วเดียวนะแล้วก็ไม่ได้รอคิวด้วย อ๋อ นั่งรอไม่ถึง5 นาทีแต่มันร้อนมากมันร้อนสุดๆไปเลยอ่ะ คือเรียกง่ายว่าวันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างที่จะร้อนนะฮะเมื่อวานก็ร้อนเกือบขิดเหมือนกัน วันนี้ก็ร้อนเกือบขิด แต่จะว่าไปทำไมหน้าเราดูสดๆจังเลยอ่ะ <laughs> ทำไมหน้าเราดูซีดๆเหมือนผีเลย โอเคเหมือน เพราะมันคนเข้ามามันก็ไม่ได้เหมือนนะ ตัวจะหน้าเมื่อขึ้นนะเราเนี่ย ปากแดงมาเลยอ่ะ <laughs> โอเคก็ขอตัวอ่านหนังสือต่อก่อนนะฮะ โอ้ยหน้าเมือกเวอร์ไอ้บ้าเอ้ย เอ้ยมัน สอบตกโลกอยู่หรือเปล่าเนี่ย สวัสดีทุกคนนะฮะก็สวัสดียามค่ำคืนของวันที่ นี่อะไรวะ <laughs> เอาวันที่23ใช่วันอาทิตย์ที่23เดือนเมษายนนะฮะปี2023นะฮะก็ตอนนี้เราก็ อยู่ห้องอีกแล้วนะฮะเพราะว่าปิดเทอมนี้คือปิดเทอมจะขึ้นปี4แล้วนะฮะ กลายเป็นอีแก่แล้วนะ <laughs> คือไม่ได้แก่ธรรมดาแค่ปี3ก็แก่แล้วนะปี4นี่คือโอ้โห <laughs> คือแก่คูณ10แต่ไม่เป็นไรเรายังหน้าเด็กอยู่ <laughs> โอ้ยนายยังกับป้าอายุ50เลย <laughs> โอเคไปยิ้มได้แล้ว คือเมื่อวันก่อนยิ้มไม่ออกเลยอะเพราะว่าน้องเขาก็คนที่เรารักจากไปตอนนี้เขาก็จะไปแบบสมบูรณ์แบบแล้วตอนนี้ก็ เขาน่าจะได้ไปเป็นเทวดาบนสวรรค์แล้วแต่ว่าอีนี่ยังตกนรกอยู่นะเนี่ย โลกนี่แหละคือนรก <laughs> เราไปหานรกที่ไหนนี่แหละนรกของจริง ฉันจะ โอเคครับวันนี้ก็ขอตัวไปละกันเจอกันอีกทีวันที่24นะจ๊ะพรุ่งนี้ไง <laughs> บาย สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีก็สู่วันที่ 24 เนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ถามว่าร้อนไหมก็ร้อนอยู่นะฮะ แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยมันน่าครึมๆแล้วก็มีเสียง ฟ้าร้องด้วย ก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เพราะว่าฝนจะตก แต่ดูจากสภาพการตอนนี้แล้วเที่ยงตรงแล้ว แต่ก็ยังมีฝนนะฮะ แดดก็มาอีกแล้ว แล้วก็เริ่มร้อนอีกละ ประเทศไทยนี่ไม่คิดจะ หิมะตกเลยหรือยังไงฮะ โอ้ยร้อนมากเลยอ่ะแล้วขอตัวอ่านหนังสือต่อนะฮะ อันนี้แค่มาเปิดคลิปเฉยๆนะ สวัสดีก็สู่ยามเที่ยงนะฮะ โอ้ยปิดหางก่อน สวัสดีก็อยู่ยามเที่ยงมาซะสวัสดีก็สู่ยามบ่ายนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่คิดว่าน่าจะเป็นช่วงกินขนม <laughs> เดี๋ยว afternoon tea ของเรานะฮะ วันนี้ก็กิน เห็นแค่นี้พอนะฮะ ก็กินนมกาแฟนะ เพราะว่ารู้สึกง่วงเหลือเกิน แล้วก็เป็นคนติดนมกาแฟด้วยแต่ถ้าให้กินกาแฟปกติเพียงนี้ก็ไม่กินนะ กินไม่ได้จ้าขมจ้า กินเป็นนมดีกว่านะนมเนี่ย <laughs> โอเค มาทักทายกันนี้แหละแล้วขออนุญาตไปอ่านหนังสือต่อก่อนนะฮะ แล้วก็กะว่าจะดูดาบพิฆาตอสูรตอนใหม่อีกแล้วนะฮะ เพราะเขามากันแค่แบบอาทิตย์ละครั้งเองอะเนาะ ภาคหมู่บ้านตีดาบนะฮะ หมู่บ้านช่างตีดาบ รอมาตั้งหนึ่งอาทิตย์ สำหรับคนที่บอกว่าเราดูทีเดียวคุณจะเจ็บหัวใจมากนะ <laughs> แต่ถ้าคุณดูวันละอาทิตย์วันละอาทิตย์เนี่ย ไอ้ครั้งละอาทิตย์ครั้งละอาทิตย์เนี่ย มันจะอะไรเป็นการรอที่พิเศษที่สุดเลย แต่ถ้ารอแบบเรียกไงรอจนแบบมันจบอ่ะมันก็จะทรมานจิตใจนิดนึงนะฮะ <laughs> พูดว่าอะไรวะเนี่ย ขอตัวไปดูก่อนนะฮะ อันยองยอรบุนสวัสดีเสียงค่ำคืนของวันที่ 24 นะฮะ <laughs> ก็ยังจำวันถูกๆผิดๆอยู่นะฮะ ก็ อีก6วันก็สิ้นเดือนแล้วนะจ๊ะ คือชีวิตน่ะ อยู่ในห้องก็เลยไม่ค่อยเห็นเดือนเห็นตะวันเท่าไหร่ ก็ นั่นแหละก็เลยไม่รู้วันที่นะฮะ แม้แต่วันจันทร์อังคารพุธก็ยังต้องนับอยู่ตอนเนี้ย สงสารตัวเองนะที่อยู่ในห้องอะแต่ก็ไม่ขาวสักทีก็ดำปิดปีอยู่นะดูความดำ <laughs> อยู่ห้องกับน้องเต้าหู้นะฮะ กับคุมะอีกแล้ว <laughs> ฉากเดิมๆกับชีวิตเดิมๆ บายจ้าชินใจ ก็วันนี้ก็ขอตัวแล้วกันนะฮะ บ๊ายบายเจอกันวันที่ 25 จ้า 25 ก็อยู่ที่เดิม สวัสดีทุกคนนะสวัสดีวันที่ 25 จ้ะ วันนี้ก็ เรื่อยๆนะฮะ ไม่ได้ทำอะไรอีกแล้วนะฮะอาจจะเรียนอยู่ในห้องเนาะ ชาก็อยู่ในห้องแบบธรรมดาปกติไม่มีอะไรนะ ทำอะไรใจเบื่อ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  โอเค เจอกันตอนใหม่แล้วกันนะจ๊ะ สวัสดีตอนเที่ยงนะฮะโอ้ไม่ใช่ตอนบ่ายเนาะ ซึ่งก็ไม่ใช่ afternoon tea อย่างที่เราบอกนะฮะ อย่างวันนี้วันที่25ก็ต้องมีแบบ afternoon tea กัน พูดอะไรเนี่ย เอาใหม่แล้วกันฮะ สวัสดีช่วงยามบ่ายนะฮะช่วง afternoon tea ของเราซึ่งปกติแล้วผมเป็นคนที่ชอบกิน พวกขนมนมเนยนะฮะตอนบ่ายสองเพราะว่าจะกินให้เป็นเวลาให้ได้มากที่สุดไม่ได้กลัวอ้วนหรืออะไรนะแต่ว่า เวลาอื่นเราเอาไปอ่านหนังสือหมดแล้วไง แค่นี้พอวันนี้กินโออิชิกันแล้วกันถามว่าอยากกินเยอะไหมก็อยากกินแต่ว่าถ้าดูจากเงินในกระเป๋าและ <laughs> ความอ้วนที่เรามีตอนนี้กินแค่นี้ก็พอนะฮะ
ครับ
แต่ก็ไม่ต้องแซวว่าผมมันหรือผมเปียกอะไรมานะเพราะว่าเพิ่งออกไปข้างนอกมาแล้วเหงื่อแตกแน่นอนเพราะว่ามันร้อนมากตอนนี้ก็
กิจกรรมเทอมหนึ่งมันจะมีพอจะมีอะไรบ้างครับ ที่หลักๆมี
จะเป็นลมแล้ว
วันครูใช่ไหมครับวันครูวัน
ไม่ไหวแล้ว
ครูภาษาไทยวันแม่
ขอตัวไปหาไปกินแล้วก็เจอกันทีตอนกลางคืนเลยแล้วกันนะฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะอีกแล้วสวัสดีทุกครั้งเลยจะสวัสดีแล้วนะอันยองอาเซโยคอนนิจิวะโอ้ไม่ใช่คงบังว่า <laughs> สยามค่ำคืนของวันนี้นะฮะ ไม่มีอะไรนะฮะก็มาถ่ายปิดคลิปไม่เรียกไงว่ามาถ่ายปิดวันนั่นเองนะฮะวันนี้วันที่25นะก็ได้ออกไป ห้องสมุดแป๊บนึงเพราะว่าไปยืมหนังสือคือหวังว่าจะเห็นหนังสือที่เราอยากจะยืมเว้ยเพราะว่าเราเคยยืมมานานมาแล้วนะฮะเมื่อ2เดือนที่แล้วแล้วเราก็อยากจะได้มันกลับคืนมาแต่เราเอาไปคืนครั้งที่แล้วแล้วเราก็ไม่ได้กลับคืนเพราะมีคนยืม คือตอนแรกคิดว่ามีคนยืมต่อเว้ยแต่ว่า เราก็ไปนั่งก็ไปดูอันข้างหลังมันจะมีในหนังสือใช่ไหมมันจะมีเขียนว่า คนนี้นักศึกษาคนนี้ยืมนักศึกษาคนนี้ยืมใช่ปะ พอเราไปเปิดดูเอ้าคนล่าสุดยังเป็นงี้อยู่เลยยังเป็นอีนี่อยู่เลยแต่แบบเอ้า แล้ว ห้องสมุดเอาไปไหนมา <laughs> ก็แปลกใจดีว่าเขาเอาไปไหนมาทำไมถึงเพิ่งเอามาประมาณนี้ก็ อะไรวะอะไรเงี้ยก็มีความอย่างวะนิดนึงนะฮะแต่ก็ได้มาแล้วแต่ยังไม่โชว์นะฮะเพราะไม่ใช่ของเราจะโชว์ทำไมล่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ละกันเจอกันอีกทีที่26จ้าพรุ่งนี้ สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีก็สู่วันที่26 เมษายนนะฮะก็นี่ก็ อาจจะโดนหัวเปียกหน่อยนะฮะเพราะว่ามันไม่แห้งสักทีเนาะ <sighs> ถ้าจะบอกว่าวันนี้ทำอะไรก็วันนี้ก็ นอนทั้งวันค่ะเราเล่นก็ต้องอ่านหนังสือสอบญี่ปุ่นเรื่อยๆเพราะว่าเรามีสอบในเดือนกรกฎาคมและตอนนี้ก็ เพิ่งเดือนเมษายนก็กำลังจะเข้าเดือนพฤษภาคมเท่านั้นเหลือเวลาอีกแค่2เดือนกว่าเท่านั้นฉะนั้นก็ต้องอ่านหนังสือให้เต็มที่ ในเมื่อเรามีเวลาก็ต้องทำให้มันเต็มที่ อย่าปล่อยเวลาทิ้งนะฮะก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหนกับเขานะฮะอยู่ในห้องไม่ได้ทำอะไรเลยอ่านหนังสืออย่างเดียวนะฮะ รู้สึก <laughs> ทำได้ไงวะ <laughs> โอเคงั้นขอตัวไปอ่านหนังสือต่อก่อนนะฮะถึงผมจะเปียกก็อ่านหนังสือได้อยู่นะครับ สวัสดีนะฮะ สวัสดีทุกคนก็สู่ยามบ่ายนะฮะ ก็ <laughs> ไม่ได้นอนนะ อ่านหนังสือมา แต่แค่ง่วงเฉยๆ สภาพเบอร์นะจ๊ะ นี่ก็ได้กินน้ำปั่นนะวันนี้ก็กินน้ำปั่นนะ เอาตรงๆคือ วันนี้แดดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ว่ารู้สึกว่าอบอ้าวนะฮะ รู้สึกว่า humid today is so humid นะฮะ มันร้อนแบบอบอ้าวมากกว่าที่ไม่ได้ร้อนแบบไม่ได้แบบแดดส่อง แต่ร้อนแบบอบอ้าวอะ สัมผัสได้ถึงฝนตก แต่ฝนก็ตกนะเมื่อกี้ตกแค่ปรอยๆนะฮะวันนี้ แต่ว่ามันก็ตกทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย งงใจนะฮะ โอเคก็ขอตัวนะฮะ ก็ไปแค่นี้แหละวันนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาว <laughs> เพราะเราทำคลิป7วันไง มันจะยาวเด้อ ตอนนี้3 ทุ่มแล้วบ๊ายบายนะครับ สวัสดีทุกคนนะฮะเข้าสู่วันที่ 20 เท่าไหร่วะ 27 นะฮะ ก็ อยู่ห้องทั้งวัน วันนี้อาจจะเหนื่อยๆนิดนึงเพราะมันร้อน <laughs> มันร้อนทุกวันแหละ แต่ก็ พอมันร้อนทุกวันแล้วมันสะสมมันก็เลยเหนื่อยนิดนึง งั้นก็ต่อไปพักก่อนนะฮะ <laughs> ไปกินแป๊บเดียวแล้วก็ไม่ไหวแล้ว สวัสดีนะฮะ สวัสดีเข้าสู่ช่วงบ่ายนะฮะ พูดบ่อยอีกแล้วเนาะ วันนี้เราก็จะทำการกิน ยกข้างหลังเอากันแล้วกันไม่ต้องข้างหน้าหรอก <laughs> กินไอติมนะฮะ เนื่องจากว่าเราร้อนมากแล้วก็ไม่ได้กินไอติมมาหลายชาติแล้วเลยหิวนิดนึงก็เลยกินไอติมนะฮะ <sighs> ออกไปเมื่อกี้ร้อนมากจริงๆนะ <laughs> มันจะร้อนถึงเมื่อไหร่อะประเทศไทยอะเมื่อไหร่ฉันจะได้อยู่แบบเย็นๆสักที ฉันก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าวันไหนฉันจะได้แบบนอนแบบสบายๆสักที <sighs> โอเคขอตัวไปกินไอติมกันนะฮะ ก่อนที่มันจะละลาย สวัสดีทุกคนเข้าสู่ยามค่ำคืนของวันที่ 27 นะฮะ วันนี้ตอนนี้มีเรื่องจะมาพูดนะฮะ ก็คือ ตอนที่ทุกคนเห็นไปแล้วนะว่าเราได้กินอะไรเข้าไปก็คือกินไอติมเนาะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่า <laughs> ท้องมันพอเรากินเสร็จอะเรารู้สึกคือเรากินหมดแท่งใช่ไหม รู้สึกมวนท้องแปลกๆมากคือน่าจะเป็นเพราะว่าเรา ไม่ได้กินมานาน แล้วก็สองก็คืออากาศมันร้อนแล้วอยู่ดี ตัวเราร้อนเราไปของเย็นหรือเปล่าทำให้ ในตัวไม่ดีอะไรเขาเรียกไงท้องอยู่ท้องอืดท้องเสียไปหมดเลย แล้วก็ หลับ <laughs> อาจจะเพลียด้วยแหละ คือหนึ่งมันน่าจะเพลียแล้วมันก็หลับไป แต่ว่ามันหลับแบบหลับตอนเที่ยงเนี่ยนะ ก็คือแบบ หรออะไรเงี้ย คือมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็คือกินไอติมแล้วก็หลับ <laughs> มันเป็นอาการอะไรก็ไม่รู้ ขนาดเพื่อนยังไม่เชื่อเลยทีนี้อีก็ยังไม่เชื่อกันเลยแค่โอเครอบนี้ลองกินไอติมดูมันจะเป็นยังไง ก็เป็นเหมือนเดิมก็คือง่วงหนึ่ง แล้วก็ครั้งนี้ท้องเสียด้วย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้กินไอติมนาน แต่มันก็แปลกดีเหมือนกันว่าทำไมกินไอติมแล้วมันต้องท้องเสียวะอะไรเงี้ยก็ไม่เข้าใจแต่ว่า ไม่เป็นไรทั้งนั้นเราก็ยังรอดชีวิตกันมาได้นะฮะไม่ได้ตายนะ แค่ท้องเสียนิดหน่อยนะฮะเพลียนิดหน่อยแต่ก็ยังเพลียอยู่นะฮะก็ ไม่มากจริง โอเคก็บ๊ายบายเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะที่28วันศุกร์ที่28จ้ะ สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดี เข้าสู่วันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ28ใช่28ก็มันก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วเนาะ แล้ววันนี้ทำอะไร วันนี้ก็จะถ่ายคลิปเปิดแล้วก็ไปอ่านหนังสือต่อนะฮะเหมือนทุกครั้งที่เคยทำมันไม่มีอะไรให้ทำจริงๆอ่ะแล้วมันแต่มันก็ แล้วก็จะมีความคงที่หนึ่งที่มันจะอยู่ตลอดกาลกับเราก็คือความร้อนนะฮะความร้อนของเมืองไทยไม่ใช่ย่อยๆเลยนะเนี่ย นี่แค่มาถ่ายคลิปยังจะเป็นลมแล้วเนี่ย โอเคก็ขอตัวไปอ่านหนังสือก่อนนะฮะ ไปที่ตอนบ่ายแล้วกัน สวัสดีสู่ยามบ่ายสวัสดีสู่ยามบ่ายของวันที่28นะฮะ ร้อน วันนี้ก็ทำการกินเอ๊ะเป็นแค่นี้ กินอะไรซ่าๆนิดนึงแล้วก็กินอะไรมันซ่าๆหวานๆอะไรอย่างนี้แล้วก็กินน้องสาหร่ายทอดกรอบนะฮะ เป็นมันฝรั่งทอดกรอบที่ ถูกใจเรานะฮะ มันแต่ก่อนก็ไม่กินหรอก ตอนนั้นยังเป็นโรคโซเดียมอยู่แต่ตอนนี้หรอ <laughs> อะไรก็เอาเถอะ
เธอหลายเป็นระยะที่เธอบ่รู้อยู่แล้ว
กินทุกอย่างเลยจ้ะ
คือวัยรุ่นมอ
โอเค ขอตัวไป หาอะไรเย็นนะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วร้อนมาก สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดี ยามค่ำคืนของวันที่28ใช่ พรุ่งนี้29ไงมาเรียนก็จะเป็นวันที่30สิ้นเดือนเนาะก็เลยพอจำได้นิดนึง โอ้ยดูจากหน้าสภาพหน้านะฮะรู้สึกว่า โทรมจังเลยอ่ะ
ทรงยังแบด แซดยังบอย
ไม่ไหว
เธอมาฉันกับผู้ชาย
ไม่มันไม่ได้เหนื่อยอะไรนะมันร้อน <laughs> พอมันร้อนแล้วก็รู้สึกแบบเหนื่อยแล้วก็ไม่อยากทำหาเหี่ยวอะไรเลยใช่ไหมล่ะ ไม่ไหว ตอนนี้ไม่ไหวจริงๆโอเคก็ บ๊ายบายนะฮะ บ๊ายบาย เจอกันทีพรุ่งนี้จ้าวันที่29 ปิดเถอะ <laughs> สวัสดีวันเสาร์ที่ 29 นะฮะ สิ้นเดือนสิ้นใจนะฮะ ใช่ สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจจริงๆแหละ <sighs> อึดแนวถ่ายแล้วจ้า <laughs> ไม่อยากจะพูดแล้วนอกจากว่าวันนี้ก็อยู่ห้องทั้งวันแล้วก็อ่านหนังสือนะฮะ ไม่ทำให้ห้าอะไรทั้งนั้น ชีวิตต้องอ่านหนังสือเท่านั้นจ้า <laughs> โอเคก็ขอตัวแล้วกัน สวัสดีสุยามบ่ายนะฮะ ก็วันนี้ก็ได้เกียรติการกินน้ำปั่นเวอร์มาก ตอนแรกกดไซส์ X คิดว่าจะซื้อไซส์ M เว้ย แต่ว่าไปกดไซส์ S ทำไม ในใจเออว่ะ ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะฉันจะกดไซส์ผิดเลยขอทำมาผิด อ๋อฉันกดไซส์ผิดค่ะ เพราะว่าเขาจะตั้งไซส์ S ก่อนแล้วค่อยไซส์ M ไง อีนี่ไปกดไซส์แรกไงคือไซส์ S ไง ตามสภาพนะฮะเล็กตะมุตะมิแต่ก็กินได้นะฮะ so cute ผมรู้สึกผอมลงนะตรงนี้ อะไรขึ้นวะ โอเคงั้นขอตัวไปหาดื่มน้ำไส้เล็กนี้ก่อนนะฮะ ไส้เล็กจริง โอ้ สวัสดียามค่ำคืนของวันที่ นี่เท่าไหร่อ่ะ 29 นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังดูมิสแกรนด์อยู่เนาะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์นะฮะ ก็ ได้เห็นไหม งั้นก็ขอปิดคลิปตรงนี้แล้วกัน แต่ถ้าใครชนะก็ เดี๋ยวมาแชร์ให้ฟังแล้วกัน <laughs> อันนี้บ๊ายบาย เจอกันที่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีนะฮะทุกคนก็จะมาอัปเดตนะฮะ สรุปแล้วนะครับก็ Miss Grand Thailand ปี 2023 เนี่ย มี 5 คนที่เข้ารอบ 5 คนเข้ารอบสุดท้ายนะ ก็จะมีจากภาคเหนือน้องแพร่นะฮะ แล้วก็จากภาคอีสานก็จะเป็นเลย แล้วก็ภาค กลางเนี่ยก็จะเป็นกรุงเทพมหานคร แล้วก็ภาคใต้เข้า2คนเลยก็คือ ภูเก็ต แล้วก็บอสชอยชุมพรนะฮะ แล้วสรุป คืออะไร สรุปคืออะไร <laughs> สรุปนะฮะก็คือ รอง4หรือที่5นะฮะ ก็จะเป็นของคุณแพร่นะฮะ ส่วน รอง3ก็คือที่4นั่นแหละ รอง3ก็จะเป็นของคุณ เลยนะฮะ แล้วก็ ไปที่รอง2เลยนะ รอง2นะฮะ ก็เป็นของคุณกรุงเทพมหานคร แล้วตอนที่จับมือกัน2คนระหว่างเทียกับชุมพรอะในใจมีแต่ชุมพรเลยเว้ย <laughs> เพราะว่าชุมพรตอบดีมาก คือเราไม่ได้เชียร์ชุมพรตั้งแต่แรก แต่ว่าเราก็ แฟร์พอที่จะให้คนที่ตอบคำถามได้ดีจะได้มงนะฮะก็เลยคิดว่าถ้าบอสเลือกชุมพรจะถูกมาก เพราะว่าชุมพรตอบคำถามได้ดีมากๆ สุดท้ายเป็นไงหรอ ชุมพรก็มงยังไงจ๊ะ <laughs> คือเชียร์จนสุดใจอะแต่ก็ไม่ได้แบบว่าภูเก็ตไม่ดีนะแต่ภูเก็ต ก็ตอบได้ดี แต่ว่าคิดว่าชุมพรอะ ดีมากเพราะว่าโอ้ฟ้าร้อง แต่ว่าชุมพรเนี่ยตอบดีทุกรอบเลยตั้งแต่รอบ11คนมารอบ5คนก็ยังตอบดีอีกก็เลยคิดว่า ให้ชุมพรมงไปเลยจ้ะ โอเคมาอัปเดตแค่นี้แหละปิดคลิปละบ๊ายบาย <laughs> ไงที่คลิปหน้าจ้า